สวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผมเนาะก็ตอนนี้เราก็เดิน เล่นนะครับผมมานั่ง มานั่งฟังเสียงกบเสียงเขียดนะ ก็เผื่อจะได้เจองูสิง อยู่ใส่ละ
อยู่ใน พุ่มไม้
นะครับก็ปล่อยเขาไปนะครับผมงูสิง <laughs> อย่าไปรบกวนท่านเลย นะครับ ตอนนี้บ่าวนุก็ มา นั่งต้องย่องอยู่นี่นะครับผมไม่รู้ว่านั่งทำอะไรนะครับผมเนาะ อืม เรามาดูพระอาทิตย์ตกดินกันนะครับผมเนาะ พระอาทิตย์ตกดินยามเย็นโอ้แต่ ก็ยังอยู่สูงอยู่นะครับผม อันนี้มุมนี้ก็จะเห็นพระอาทิตย์ ชัดนะครับผมเนาะนี่ครับผม พระอาทิตย์ตกดินนะครับผม ก็ มุมมองนะครับผม มุมมองพระอาทิตย์ตกดินนะครับผม ก็ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็มาดูอันนี้กันนะครับผมเนาะดูพระอาทิตย์กันนะครับผมเนาะ ก็สิมาบอกสู่ฟัง นะครับผม เราต้องหามุม ที่มันซีโบเลียมตาค่อยนะครับผม เนาะ เอาพวกเจ้าเบิ่งเอาเนาะ พระอาทิตย์ตกดินที่ ที่นี่แหละ นี่ครับผม เราต้องปรับแสงให้เป็นแบบอ้าว ถ้าแสงจ้าไปมันก็จะไม่เห็น ดวงอาทิตย์นะครับ ต้องปรับโอ้ย ต้องแหงนขึ้นนะ หรือคว่ำลงดีปะ อืม นี่ ล็อกกุญแจ ล็อกได้เปล่า ล็อกไม่ได้อ่า อืม โอ้โหแสงยังจ้าอยู่นะครับผมเนาะ มันก็เราก็ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับผมแสงจ้าเกินไปนะครับผม เดี๋ยวแสบตานะครับ <laughs> ดูมุมนี้ก่อน เหมือนกับเราแอบดูพระอาทิตย์ตกดินยังไงอย่างนั้นนะ นี่ห้าโมงครึ่งแล้ว พระอาทิตย์ยัง ส่องแสงจ้าอยู่นะครับผม ดวงอาทิตย์นะครับ ส่องแสงจ้าอยู่ มันก็จะมองไม่ค่อยเห็นดวงอาทิตย์นะครับ จะมองเห็นเป็นดวงใหญ่ เอาซูมให้พวกเจ้าเบิ่งเลย นี่ อ่ะ อืม อืม ต้องแบบนี้ เข้ากับบรรยากาศฟังเสียงกบเสียงเขียด ดูพระอาทิตย์ กำลังจะ ยอแสงนะครับผม ก็กำลังคิดหาเรื่องเว้าอยู่เลย แต่ก็ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม มองพระอาทิตย์ให้ ก็จะจะพวกเจ้ามองสิ มันมีอะไรกำลัง งับพระอาทิตย์เลย
จอบพระลูกข้อขึ้นก็บ่ขึ้นจักเทื่อเว้ย
อืม
เฮ็ดหยังอยู่น้อยามน้อตัวกินมันเบิดยา
เหมือน พระอาทิตย์โดนอะไรงับครับผม ฟาบจินตนาการ ไปทั่วครับผม อะไรกำลังเกินกินพระอาทิตย์
น้ำไปไหน
หืม
หาไฟแมงดามาติดรอแมงดาลูก
โอ้ยไปเบิดแล้ว
มันมีตัวน้อยๆเด้อมีมันเห็นบินหลายอยู่เด้
เอาไว้มันใหญ่ก่อน
เปิดไฟรอแม่มา
มาสร้างว่า
บรรยากาศยามเย็น ทำให้คิดถึงน้องแสงนะ ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดนางเบิงทงไห้ทงหน้า นางเบิงพระอาทิตย์ตกดิน นะครับผม ชีวิตคนเราจะต้องการอะไรมากครับผมเนาะ นะครับผมจะสุขจะทุกข์ก็อยู่ที่ใจ นะ ต้องการนี่อย่างไรครับผมนี่แหละครับผมชีวิตคนเฮามันก็ได้ส่ำนี้แหละครับผม เช้ามากก็เฮ็ดงานนะครับผมเช้ามาก็ทำงานนะครับผม นี่ครับก็คงจะเป็นเวลาที่แบบว่า นะ เป็นเวลาที่แบบว่า อืม ใกล้จะได้เลิกงานแล้ว ต่างคนต่างมุ่งหวัง ที่จะให้มืดให้ค่ำจะได้นอนพักผ่อนกัน นะครับ เอาเบิ่งพระอาทิตย์ไปก่อนด้วยครับพ่อแม่พี่น้องนะ เนาะ ชีวิตคนเล่า แสงอาทิตย์ พามาดูพระอาทิตย์ มันคิดอะไรไม่ออกเนาะบางครั้งบางที สวย